Like and subscribe.
มาถึงก็วุ่นวายกันแต่เริ่มเลยนะคะ นั่งรถไฟผิดฝั่ง
ตรงทาง
ตรงทางหรอ
ถือว่าได้มาท่องเที่ยวนะคะ
มาท่องเที่ยวหนึ่งสถานี
ท่องเที่ยวแบบใด
เหมือนเพิ่งมาอยู่ เค แอล กันเอาจริง
เราจะไปกันที่นี่นะคะ
S สิบสี่
ไปเคลนาจายานะคะ
สายกันนะใจอ่ะ
สีแดง
ไปตอแหลกันค่ะ
ยืนชิดซ้ายนะฮะบันไดเลื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยที่เนี่ยถ้าทางขวาเขาจะต้องคนเดินคณะคณะละครสัตว์
อยากรู้ว่าว่าไฟจะช็อตแรงไหม
แรงมาก
ตอนนี้ไม่อยากรู้แล้ว
ไปกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาไปกินร้านหมูย่างเกาหลีนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟ เอส เอส สิบห้า หรือว่า เอส เอส สิบห้า นะคะ
โดยร้านที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน COCO BBQ ค่ะ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคาต่อหัวจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ไปรับประทานนะคะ ก็คือตอนเราไปเนี่ยจะเป็นช่วงกลางวัน จะเป็นบุฟเฟ่ต์เน็ตแล้วอยู่ที่หัวละ สามสิบแปด ริงกิตค่ะ ถ้าทานไม่หมดค่าปรับจะอยู่ที่ สิบ ริงกิตต่อ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ร้านนี้มีข้อดีก็คือมีน้ำฟรีนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเนี่ยหลากหลายให้เลือก หมูก็มีหลายแบบนะ แล้วก็ที่พิเศษก็คือมีเนื้อเป็ดด้วยอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยร้านอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะ อ้อ แล้วก็มีหมูดำ อันนี้เลิศมากจะบอก
ตรงนี้มันหมุนได้เหรอไอ้คนเนี้ยดูดิ
โชว์เครื่องเคียงกันหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไก่คาราเกะมันอร่อยนะ กิมจิที่นี่ก็อร่อยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มที่นี่เราว่าไม่เลิศอ่ะความเห็นส่วนตัวนะคะ
เปลี่ยนใจคนเกเรตลอดไป
แต่เดินไกลหน่อย The best chef
ต่อไปจะเป็นรายการชิมไปบ่นไป
เปลี่ยนอะความความเป็นเกาหลี
ร้านนู้นเยอะกว่า
อยากเออร้านโน้นแบบเพราะว่าเจ้าของร้านเขาเป็นสาวอะไรเงี้ยผู้หญิงเจ๊คนนั้นอะตึงมากเลยนะร้านนี้เหมือนเพิ่งเปิดเมื่อวาน
ไม่เปิดสักพักแล้วแหละ
นี่เหมือนน้ำจิ้มข้าวขาหมูบ้านเราเลยอะ น้ำจิ้มข้าวไก่ chicken rice อะ
นักกีฬายัง
กินเตี้ยเฮ้ย
เครื่องเคียงที่เนี่ยที่เด่นๆเลยก็คือจะมีเหมือนเป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันเนี้ยอร่อยเป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์เนาะ กิมจิที่เนี่ยคือดีมาก หมูเนี่ยเหมือนเขาหมักมาจนนุ่มเลย ก็คือหมูอะดีนะ เนื้อหมูดีกว่าร้านอื่น
ไม่รู้นะแต่ครั้งถัดไปคิดว่ากลับไปสมาอื่น
อืมแล้วก็น่า
อันนี้หมูโอเคแต่เครื่องเคียงน้ำจิ้มอันนู้นดีกว่าอ๋ออันนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโค้กฟรีน้ำอัดลมฟรี
น้ำจิ้มเครื่องเคียงดีกว่า
ร้านโน้นฟรีแค่น้ำเปล่าดีอย่างเสียอย่างใหม่ร้านใหม่มากอย่างกับเพิ่งเปิดเมื่อวานใหม่สะอาด
พนักงานพูดสวัสดีเป็นด้วย
พนักงานผู้สวัสดีด้วย เป็นอีซอสอันนี้นี่
แต่มันไม่ ซอสอ่ะ
sweet pork sweet pork แต่อร่อยนะ
อร่อย
sweet sauce อร่อยนะแต่ทำให้กระทะดำที่แบบ แล้วคือตอนย่างก็ไม่รู้ด้วยว่ามันสุกยังวะ แรง
ได้ยินอยู่ป่ะยังไม่ได้ยินอยู่ป่ะ
อ้าวหูดับแล้วสิฉันเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ที่ไปเขาอยู่อ่ะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ยินเราแล้วเราบอกอุ้ยหูดับแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ร้อนก็ร้อน หัวข้าวผัดไม่มีรสชาติเลยวะ ข้าวผัดกิมจิ อืมอืมผัดผัดถั่วงอกอร่อยนะ
เรายกให้เรื่องการดูแลใส่ใจของพนักงานที่เนี่ยมันเลิศนะ เขาจะคอยมองเราอยู่ตลอดว่ากระทะดำยัง กระทะดำยัง ขนาดเรานั่งกันอะประมาณชั่วโมงนิดๆมั้ง เปลี่ยนไปประมาณ สี่ห้ากระทะอะสุดยอด
น่ารักจังเลยเนาะ
น่ารักคือ วิ <laughs> ลงไม่ได้โดนแบนนะ
ได้
เอาละค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็ตามไปตำกันได้เลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับประทานอาหาร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ